สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ ขายที่ดินโดยแมนณัฐพลอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ครับแมนมีที่นานะครับผมเนื้อที่ เก้า ไร่ครับ ราคาแสนต้นๆนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังและจับจองกันนะครับ ตรงบริเวณนี้ครับแมนได้เริ่มต้นจากถนนหมายเลข สองศูนย์ห้า สุรนารายณ์ครับผมที่ดินแปลงนี้จะห่างถนนเส้นนี้ประมาณเพียงแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นครับผม ที่ดินแปลงนี้จะอยู่อำเภอโนนสูงนะครับผม จังหวัดนครราชสีมาของเรานั่นเองครับ ส่วนตรงบริเวณนี้นะครับจะเป็นแหล่งชุมชนครับที่ติดถนนซีเลนครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะมี ซี เจ Mart ครับผมแล้วก็จะมีร้านสะดวกซื้อต่างๆครับ แล้วก็มีตู้ เอ ที เอ็ม หรือว่าตลาดนัดนะครับ หรือว่าจะมีร้านขายรถมือสองนะครับ สีสวัสดิ์เงินติดล้อครับ หรือว่าจะเป็นขายของข้างทางนะครับ เป็นของชำร่วยนะครับ ด้านหน้าเลยครับเดี๋ยวแมนพาไปชมนะครับ ปั๊มปตทจะห่างจากจุดนี้ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ บริเวณนั้นก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะครับ ตรงทางบริเวณนี้นะครับ เป็นถนนเชื่อมต่อจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดชัยภูมินะครับ ตรงบริเวณซ้ายมือของเรานะครับ ก็จะเป็น จุดนะครับที่มีพ่อค้าแม่ค้านะครับ ส่วนมากจะขายเปลนะครับ จะเป็นเปลไม้หรือว่าเปลเชือกนะครับผมหรือว่าจะเป็นว่าวจุฬานะครับ หรือว่าจะเป็นม้านั่งต่างๆครับผม เราจะตีรถกลับนะครับผมยูเทิร์นกลับมาครับ ทางเข้าที่ดินแปลงนี้จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ก่อนที่จะถึงสามแยกไฟแดงหนองกระสังครับผม และการเดินทางไปที่ดินแปลงนี้นะครับ จะเป็นถนนลาดยางครับ สลับกับคอนกรีตครับผมแล้วก็ก่อนจะถึงหน้าที่ดินเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ตรงบริเวณนั้นจะเป็นถนนลูกรังเข้านาของเราครับผม เราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยครับ จะผ่านหมู่บ้านด่านติงไปหนึ่งหมู่บ้านนะครับ แล้วจะเจอหมู่บ้านจันอัดครับ หมู่บ้านที่สองครับผมที่ดินแปลงนี้จะอยู่ตรงหมู่บ้านที่สองนะครับ การเดินทางแมนได้ตัดตอนไปบางส่วนนะครับผมเพื่อให้การเดินทางนะครับ ดูกระชับยิ่งขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะผ่านหมู่บ้านไปเลยนะครับ จากถนนลาดยางแล้วเราก็จะไปถนนคอนกรีตกันครับ ตรงบริเวณนี้ก็คือถนนคอนกรีตนะครับผม ที่จะออกนอกหมู่บ้านมานิดนึงครับ อยู่ขอบนะครับ อยู่ขอบของท้ายหมู่บ้านครับผม แต่จากจุดนี้นะครับก็ยังจะมองเห็นตัวหมู่บ้านอยู่นะครับ ก็จะมีบ้านเรือนครับที่ มีผู้คนนะครับมาปลูกบ้านสวนอยู่นะครับ โดยใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะครับผม ตรงบริเวณนี้เราจะเลี้ยวขวาลงถนน ที่เป็นถนนลูกรังนะครับ อยู่หน้าที่ดินของเราครับ เราจะลงไปจากจุดนี้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ เราจะเจอกับที่ดินแปลงที่เราจะขายกันเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้สวยมากครับผมเนื้อที่ เก้า ไร่ครับ ด้านหน้าของเขาจะกว้างมากเลยครับผม และบริเวณนี้เราก็ได้มาถึงที่ดินแปลงนี้แล้ว แมนก็จะเริ่มขายที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้ครับเป็นที่ดินโคราชนัมเบอร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ขายที่นาใกล้ถนนคอนกรีตใกล้หมู่บ้านครับผม โฉนดครุฑแดงนสสี่จครับ เนื้อที่ เก้า ไร่ ยี่สิบเอ็ด ตารางวา เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทต่อไร่ครับ ที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่นาล้วนๆเลยนะครับผมมองไปก็จะเห็นที่นานะครับ แล้วก็จะเห็นบ้านคนนะครับอยู่ริบๆนะครับผม ระยะห่างจากบ้านคนประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับผมที่เรามองเห็นนะครับ แต่ถ้าเราขับตามถนนคอนกรีตนะครับ ระยะห่างบ้านคนเพียงแค่ครึ่งกิโลเมตรเท่านั้นครับ หรือว่าจะห่างบ้านสวนนะครับ เพียงแค่ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรเท่านั้นครับผม ด้านหน้าที่ดินนะครับจะเป็นบ่อนะครับสาธารณประโยชน์ครับผมเป็นคลองเป็นเหมืองนะครับ เป็นเหมืองสาธารณประโยชน์อยู่ด้านหน้าที่ดินครับ ถนนจะมีสองฝั่งคลองนะครับผม ที่ดินของเราจะอยู่ฝั่งตรงข้ามไปนะครับ ตรงข้ามถนนไปครับ ที่ดินแปลงนี้สวยมากครับผม ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ทิศเหนือกว้าง หนึ่งร้อยสิบสอง เมตรครับ ทิศใต้กว้าง หนึ่งร้อยหนึ่ง เมตรครับ ทิศตะวันออกกว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมตรครับ ทิศตะวันตกกว้าง เก้าสิบเอ็ด เมตร ระดับความสูงจากน้ำทะเล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่นาใกล้หมู่บ้านใกล้ถนนคอนกรีตครับ เป็นที่นาที่รูปแปลงรูปร่างสวยมากเลยนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยม ลงจากถนนคอนกรีตเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะครับ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ห่างจากบ้านเรือนเพียงแค่ สองร้อย เมตรนะครับ ห่างจากบ้านนะครับผมที่เป็นบ้านสวนของชาวบ้านนะครับ หรือว่าใกล้แหล่งชุมชนใกล้หมู่บ้านนะครับ เพียงแค่ ห้าร้อย เมตรถึง หนึ่ง กิโลครับผม เป็นที่นาที่มีอนาคตนะครับ เหมาะที่สำหรับทำโคกไร่หนองนาโมเดลครับ หรือว่าจะ ทำบ้านสวนนะครับ หรือว่าจะซื้อเก็บไว้ หรือว่าซื้อปล่อยให้คนเช่าอย่างดีเลยครับผม หรือว่าถ้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับที่จะทำ ฟาร์มไก่ชนครับผมสถานที่ตรงนี้นะครับผมดีมากเลยครับผมเหมาะสำหรับเลี้ยงไก่มากเลยครับกั้นเข้ารั้วนะครับถมดินกั้นเข้ารั้วครับผมบรรยากาศเลี้ยงไก่ครับไม่รบกวนชาวบ้านนะครับไม่เลี้ยงในตัวหมู่บ้านครับผม ให้ไก่ขันนะครับให้หนวกหูท่านอื่นนะครับหรือว่าจะทำสนามไก่ชนนะครับก็สามารถมาทำที่ดินแปลงนี้ได้เลยครับผมไม่รบกวนนะครับผม อยู่แบบบรรยากาศครับบ้านๆทุ่งๆครับผมเลี้ยงไก่นะครับเป็นอาชีพที่ดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับยุคนี้เลย ถ้ามาทำสนามไก่ชนตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้ผมว่าน่าจะเหมาะสมนะครับดีกว่ามา ซื้อที่ในหมู่บ้านแล้วก็ไปทำในหมู่บ้านรบกวนคนอื่นนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ ว่าท่านใดนะครับผมยกตัวอย่างนะครับถ้าผมพูดผิดประการใดผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะแมนเล็งเห็นว่านะครับผมพื้นที่แบบนี้นะครับอยู่ไม่ห่างไม่ไกลหมู่บ้านนะครับแล้วก็บรรยากาศนะครับร่มรื่นนะครับเหมาะที่สำหรับเลี้ยงสัตว์ครับผมเลี้ยงสัตว์นะครับแล้วก็เป็นบ้านสวนครับผมบ้านนาที่สวยนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่นาครับผมสามารถนะครับที่จะมาถมดินด้านหน้านะครับแล้วก็ปลูกบ้านสวนนะครับแล้วก็ด้านหลังปรับปรุงให้เป็นนาโคกไร่หนองนาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่นะครับ หรือว่าทำอย่างหนึ่งอย่างใดเลยครับที่ตัวเราชอบนะครับผม และที่ดินแปลงนี้จะห่างถนนหมายเลข สองศูนย์ห้า สี่เลนของเราเพียงแค่ สี่ กิโลเมตรครับห่างตู้ เอ ที เอ็ม ปั๊มปตทนะครับ สี่ถึงห้า กิโลเมตรครับห่างตลาดสดนนไทย ห้า กิโลเมตร ห่างเซ็นทรัลโคราชนะครับ ยี่สิบห้า กิโลเมตร กรุงเทพมหานคร สองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรครับ ที่ตั้งที่ดินแปลงนี้จะอยู่ตำบลจันอัด อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาครับ และคลิปนี้แมนคงขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ